สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แอล บี Clash Gaming ที วี ครับ วันนี้ครับผม
ให้ตายเธอเธอเงียบอีกแล้ว ถามอะไรไม่เคย
ก็คือครับวันนี้เรามาเล่นเกมที่ชงอะไร Teacher Teacher อะไรเนี่ยครับ เป็นเกมที่โอ้โหโหดนะครับ มา เอาอะไรก่อน โอ้โหมีนักเรียนคนหนึ่ง เขานั่ง คุยกับครูแล้วเขาก็น่าเบื่อเครียด ไม่ไหวแล้วเก้าอี้ ฟันโลดา ฟันแตก อีกที ปิดเสียงไว้ดีกว่าฮะเผื่อไม่ได้ยินนะฮะก็เลย โอ้โหโอ้โหกระทืบกระทืบซ้ำหืม ไม่ฟัง เฮ้ยเหนื่อยละเอาเฮ้ยเสร็จกลับบ้าน <laughs> โคตรขำกระเป๋ามั่ง นี่ครับครูของ เฮ้ยอะไรอ่ะไหนเอามาดูสิ อืม อืมยาฆ่าแมลงขอบคุณมากโอ้ยไฟแช็กดีกว่า อืมเออหน้าเละแล้ว ไม่ เอือ ฉีดตายกลับบ้าน อุ้ยระเบิด
หน้าเธอไปโดนอะไรมา
เอาอะไรดีนะครับต่อไป เอ๊ะหยิบอะไรมาวะนี่ยังฟาดหน้าโอ้โคตรโหดโคตรโหดเออเออ เอ้ย ออกมาออกมาออกมาหัวแตกครับ หลบอือหืออือหือเต็มหลังตาย แบบสุดสวย เนี่ยครับเราจะเอาผึ้งนะครับ ปานะใส่หน้ามันอืม มันเป็นคนโยนครับพี่ กินกิน ตอมตอมตอมแล้ว ต่อยต่อยเอาเอาหน้าเอาลวง ตกไม่อยู่แล้วเว้ย เตะได้สุดยอดโอ้โห
ใครมาโรงเรียนสายยกมือขึ้นสิ
อื้อหือ ได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ บึ้มกันไกรปาดคอ ปาดคอ เอ้ย ครูจะไล่นึกกลับบ้านแล้วไม่ต้องช่วยเออ เอาเอาอะไรดีต่อเลยครับ เอาอะไรดี นี่เอาสายรัดคอ รัด เอเจนต์สี่สิบเจ็ด เออเออตาย โอ้ยเกลียด
นี่คือภารกิจทางใต้
เกลียดครูมาก นะครับเกลียดครูมาก
ผู้เสียชีวิตคือสายลับจากหน่วยของ
เออไก่
อาจถูกสังหารโดยเจ้าหน้าที่
โอ้ยกลับบ้านดีกว่าเหนื่อย
แต่ซิคอน
ตายแล้วเกิดใหม่ครับครูคนนี้เอ้า
ติดต่อกับเครือข่ายของเราและรวบรวมอุปกรณ์
ลื่น ครูขอโทษนะครับผมเจ็บ
ตามหาบัค และกำจัดคำสั่ง
อ๋อจะเอาจะเอาฟาด ฟาด อือหือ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  อือหือโอ้โห โอ้โห โอ้ลาดให้โอเค การตอบแทนครั้งสุดท้ายเอาทิ้งไป เอาเลยเลยนะ <laughs> ดินสอ
ได้มาแล้วเหรอ
หรือปากกาไม่รู้โอ้ยเจ๊งหน้าครูช็อก
ผมมีความฝันอันยิ่งใหญ่ แล้ว
อีกขออีกทีเออขออีกที ขออีกทีเออขออีกทีขออีกทีเออ
ขอเค้กก้อนหนึ่ง
ขออีกทีขออีกที
เอาแบบไม่มีหน้านะครับ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที ที่ที่ที่
ต้องใช้เทียนเยอะเลยสินะ
เออ เลือดเต็มตัว โห เจสันวอฮี เจสันนะเจสัน เอาแม็กแม็กแม็กฟาด เมาเมา หืมหืม
กดทำไม
หืม
มาส่งของครับ
หืม ทีมหน้าด้วย เปลี่ยนไปไป ต่อไปเราก็จะเอา เอาอะไรดี เอานี่แล้วกันนะ อะไรวะ ปึ๊บ ฉีดแล้ว ฉีดหน้าอะไรอ่ะโอ้ย ฉีดปากงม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 เอากินอร่อย ต่อยปาก ฟัดโลดอ สัน นะครับ เอาล่มมั้ง โคตรแหลมเลยล่ม เอาไปเก็บ เจอ โอเคแค่นี้ก็จบละ
โอ้
เนื้อสอดเข้าไปอีก
เคยส่งแกมา มักดูซังอยู่ไหน
นะครับ
ไม่รู้จักหรอก
หนังสือหนังสือไม่ไหวแล้ว โอ้หนังสือโอ้ยโอ้ยทำมือโอ้ย
ถามเป็นครั้งสุดท้าย มักดูซัง
โอ้ยโอ้ย
อยู่ที่ไหนบอกมาแปลกแล้วมั้งไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ย
ถ้าฉันบอก
ฟาดอย่างกับบอยแบนด์
ไม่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 
เหนื่อยเว้ย ก็
เจอแค่ครั้งเดียว
นี่เอาหนังสือไปอ่านไว้ โอเคนะครับ ก็เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ เอาอะไรดี อย่างสุดท้ายเล่นหมดแล้วของเราอะ มีอะไรก็แถมนะครับ ขอแถมหน่อย แถมกันไกลแล้วกัน แถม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 อ่อมอะไรดี แถมหนังสือแล้วกัน ครั้งท้ายแล้ว เอามาอ่านเนาะเฮ้ยเออ เออโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโดนฟาดโดนฟาดนะ อือหือโดนฟาดอย่างรุนอย่างรุน อือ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  เอาหนังสือไปอ่าน กลับบ้านไป จบแล้วครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็กดไลค์ใคร กดใครก็ชอบกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe
หรือว่าข้อขอโครโมโซมของสเปิร์ม
คลิปนี้มีรุนแรงก็ขอโทษด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ติดตามชมกันด้วยนะ บ๊ายบายครับ เจอกัน